สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอารีรัตน์อบมายันนะคะ กลุ่มแปรรูปใบสับปะรดหมู่สามบ้านร่องเจริญค่ะ ที่มาที่ไปของการทำกระเป๋าใบสับปะรดหรือว่าเสื่อใบสับปะรดนะคะ เพราะว่าที่จริงอ่ะตัวดิฉันเองอ่ะเป็นคนบุรีรัมย์ซึ่งย้ายถิ่นฐานที่มาอยู่ราชบุรี ที่อยู่นี่คืออำเภอบ้านคา ซึ่งอำเภอบ้านคานี่เป็นพื้นที่ที่ปลูกสับปะรดเนี่ยมากนะคะ ส่วนใหญ่เกษตรกรเนี่ยปลูกสับปะรดเพื่อส่งขายผลสดแล้วก็ส่งขายโรงงานนะคะ แนวคิดของดิฉันเองนี่คือว่าก่อนที่เกษตรกรจะปลูกสับปะรดในครั้งต่อไปนะคะ จะต้องมีการเผาใบสับปะรดหรือว่าที่จะปลูกในครั้งใหม่นะคะ จะต้องไถหรือว่าปั่นปั่นใบสับปะรดเนี่ยค่ะทิ้งโดยที่เรามองเห็นว่าใบสับปะรดตรงนั้นน่ะน่าจะทำมูลค่าเพิ่มให้กับชุมชนได้นะคะ ดิฉันก็มีแนวคิดว่าเเราไม่เผาแต่เรามาทำเป็นกระเป๋าสู่งานแฟชั่น เพื่อที่จะมีรายได้ให้กับชุมชนนะคะเราหยิบยกอัตลักษณ์ของอำเภอบ้านคานะคะ ก็ได้เกริ่นนำอยู่แล้วว่าเป็นพื้นที่ที่ปลูกสับปะรด แล้วทีนี้ก่อนที่เราจะนำมาทำเป็นกระเป๋าหรือว่าเป็นเสื่อนะคะ เราก็จะต้องดูใบที่แบบว่าเราเก็บผลผลิตไปแล้วนะคะ คือหมายถึงว่าอายุของใบสับปะรดเนี่ยค่ะ จะต้องมีอายุหนึ่งปีขึ้นไป เราเก็บผลผลิตนำไปขายหมดแล้วคือผลนะคะ ทีนี้ใบที่เหลือเราก็เล็งเห็นตรงนี้นะคะว่าเออเราจะต้องทำให้มาเป็นมูลค่าเพิ่มในชุมชนของเราให้ได้ ขั้นตอนในการผลิตนะคะ เราไปเก็บใบสับปะรดเนี่ยค่ะมามาทำการกรีดนะคะ กรีดให้เป็นเส้นก่อน แล้วทีนี้พอเรากรีดเป็นเส้นแล้ว เราก็นำไปตาก ซึ่งในการตากเนี่ยเราก็ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ พอแห้งดีแล้ว กระบวนการต่อไปก็คือเราอยากย้อมย้อมสี แต่เราเน้นเป็นสีธรรมชาติ สีธรรมชาติของเราเนี่ยก็คือเป็นพวกไม้ฝางพวกใบกล้วย มีเชือกมีโฮงมีฟืมหมายถึงว่าอุปกรณ์ในการทอนะคะ ทีนี้เราพอเราทอเสร็จเราก็ตัดเย็บเป็นกระเป๋าเป็นแจกัน ซึ่ง ในกลุ่มนะคะเล็งเห็นว่าเกษตรกรที่แบบว่าหลังจากไม่มีงานตรงนั้น เราก็รับซื้อในชุมชนใบสดเนี่ยรับซื้อเป็นกิโลละสองบาทเล็งเห็นว่าเราน่าจะในกลุ่มของเราอ่ะน่าจะเพิ่มเสริมรายได้ในชุมชน เป็นที่ยั่งยืนของชุมชนต่อไปการทอเสื่อจากใบสับปะรดนี่นะคะ ก็อยากให้เชิญชวนทุกท่านที่แบบว่าสนใจ ตัวดิฉันเองก็ไปเป็นวิทยากรในการสอนให้กับชุมชน ทีนี้ก็อยากให้คนที่สนใจมาทำการทอเสื่อจากใบสับปะรดสามารถทำได้ด้วยตนเอง หรือว่าสอบถามรายละเอียดที่ดิฉันมาได้เลยนะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่หกสอง หกเก้าสองห้า ค่ะ ก็อยากเชิญชวนให้ผู้สนใจมาเรียนรู้หรือว่าสอบถามรายละเอียดกับตัวดิฉันเองได้เลยนะคะในวันนี้ดิฉันก็ขอขอบคุณสำนักงานจัดหางานจังหวัดราชบุรีนะคะ ที่ให้ มาเผยแพร่ตัวสินค้าของชุมชนก็คือการทอเสื่อจากใบสับปะรดนะคะค่ะ ก็ขอขอบคุณมากค่ะ